กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีอีกในหนึ่งโอกาสพี่น้อง เปิดคลิปเปิดหัวอยู่หมายเก่าๆเดิมๆ มื้อนี้มาหาใส่ด่างพี่น้องวันหยุด กราบสวัสดีตอนบ่ายๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง มื้อนี้มาหาใส่ด่างปลาขาวลองเบิ่ง นอนอยู่ห้องอยู่หอจอบฝน ฝนเซาจั่งได้มาพี่น้อง พอได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศลมแฮงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ มากับผู้บ่าวน้อยบุรีรัมย์สองคน มื้อนี้พรานใหญ่ชัยภูมิไข้ อากาศเปลี่ยน <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย พายุเข้า บ่ทันได้ออกจากเทื่อ ไต้หวันพายุเข้า มาอยู่หมายเก่าๆเดิมๆนี่ล่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง <laughs> มากับทีมงานม่วนๆคือเก่า ลมแฮงเนี่ยกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
หาปลาหน้าหนาว กำลังสิเข้าหนาวแล้ว ไต้หวันบ้านเฮา หม่องหาเงินหาคำก็สิหนาวจักหน่อย ออกหอออกห้องบ่ได้
เก่าๆเดิมๆพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งซะก่อน มาลองเบิ่งโตยังหลายอยู่ น้ำหน่อย ฝนตกมาน้ำสิหลาย
แล้วหาไปลึกดอก อ้อมๆนึงข้างนี่ หนองเก่าล่ะพี่น้อง ปลาซิว ปลาปีกไก่หลายๆนี่ล่ะ หม่องมาใส่ปลาบ่ได้ ไปแก้มือเลย มองมาใส่ปลาขาว ย่างมา มาเอาไม้มันแม่ ต่อหน้าเนี่ย อยู่ฝั่งนี่ ไม้อยู่ฝั่งนั่นแหม มาปัก เออ หาไปไล่ของ เออ นั่นละ แจ๋ว มองผืนเก่ากับหนองผืนหนองหน่วยเดิม
เดี๋ยวพี่น้องโอ้ถ้าสิบ่มาก็สิบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ยากได้หยุดจอบอยู่แต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยฝน ตกเป็นอาทิตย์แล้ว ลมก็แห้ง เอานี่ล่ะนี่ ขึ้นๆ อย่าพักกันเลย
อีกตายอะพอ
ถูกปาก ครับแล้ว นี่เสียบ
เอ้ยพูดน่ะ ว่านี่ครับ
น้ำฟัง อยู่ เออเสียบพี่เนี่ย
แน่ <laughs> มีตำแน่แล้วพี่น้อง ติดเตี้ย
พายุเข้าพายุเข้า
ปลาค่อก็แล่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ค่อน้อย
เอานี่ละ นี่ดิ ไม่เนี่ย ไม่ต้องมีใครหรอก
ติดแล้ว
เริ่มมาเริ่มมา
ติดข้าว
โอ้ติดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าได้ไปไสอยู่
ท่านได้ไปไสเดี๋ยวติดแล้วปล่อยก่อน
นี่
จานนี้ใช่ยาพูดเราไข่ด้วยเนี่ย มาบ่ได้ จอดเป็นพอดีแต่ว่า
หางหมุนด้วยอยู่ปลาค่อน้อย เอาละสุดใส่ก็เอานั่นล่ะเอา
ขับไปซื่อๆก็บ่ได้วะ
หาปลาลากไปเด้
เนาะ มาได้ซั่น
โอ้นี่ก็ได้เด้อสั่นน้อยๆเสียบง่ายๆ
มาคือเดมาให้อันนี้
จักได้เห็นเอื้อนเอา
เพราะเฮาไม่เข้าใจกัน
ป้อมตรงนั้นคือจมโค้ง
โอ้นะข่อยว่า
<laughs> ใบสนเหียใส่
อ่ะแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นมายามนำกันเบิ่ง
ผักจักวางจักคาวจั่งยาม
จะวางจะเข้าไป รอชมรอติดตาม
พักผ่อน
ครับผม หลังที่ใส่ด่างไว้แล้วพี่น้อง ฮอดยามยามแล้วเทื่อสิมาฮอดจนว่าค่ำมามืดพี่น้องเอ้ยฝนก็มา พูน ฝนก็ตก พายุเข้าพี่น้องมา ยามเบิ่งจักบาทสิทันบ่ทันความสิมืด ไปพี่น้องโอ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เรื่องฝนลิ้น เดี๋ยวลองเบิ่งผลประกอบการดูมันเป็นจั่งใด มาค่ำๆพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดยกเบิ่งดูผลประกอบการ ค่ำแล้ว พอได้พอมีบ่ โอ้พอมีอยู่ ใส่ผู้ตัวปลาก็ได้ หนึ่งแต้ม ปลาขาวน้อยคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วมาค่ำๆไปทางบุญก่อน
ไปทางเดียวกัน
โอ้หาทางพี่ก่อนก็ได้
ทางพี่ก่อน เอาไปมื้อนั้นหมดแล้วบ่ เออ มันก็ยังเหลือหน่อยๆ นึง
ไหน
เอาไปมื้อนั้นหมดแล้ว
มันบ่ได้ไล่ใส่ มาค่ำๆ พี่น้องเอ้ย พุ้น พายุเข้า คายากหลายอย่าง ใส่ถิ่มไว้แล้ว โอ้ เสียงกระรอก ดูใส่น้ำจักหน่อยดู ยกดูให้ขวมไปทางพุ้นดู โอ้ เลิกอยู่ตัวนี้บ่ได้ ติดอยู่พี่น้องห่างๆ แต่ว่าปลาซิวบ่ถืก ปลาซิวมันรอด บ่ได้ดากได้กิน มันอยู่เลาะฝั่ง เออ พูดไป แจ๋ว ไป ย่ามไปกัน โอ้ย มั่วๆ แต่ละกล้อง <coughs> เลิกเติบอยู่ตัวในน้ำก็ได้ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว พี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว พายุบ่ทันได้ออกอยู่ พายุเบิดก็สิหนาวแล้ว โอ้
โอ้ ปลาขาวใหญ่
ขาวใหญ่ก็มี รุ่นนี้ยังมาถืกกับหมู่อยู่
อ้าปากงับงับท่าใด
หยุดอาทิตย์ละมื้อพี่น้องเอ้ย
สินั่งลงมายังปลาหลายเด้พี่น้อง ปวดหลัง
หากินอยู่หมายเก่าๆ เดิมๆ ไปไสไกลบ่ได้พี่น้อง ลำบากแน่ นำรถนำลา หาอยากหากินหม่องใดได้ก็ไปหม่องหั้น อ้าว มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ก็ได้ทอดกินกับตำบักหุ่ง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย
นิดน้อย
อันนั้นเป็นนิดหน่อยป่ะ อันนี้หน่อยก็ปล่อยแล้ว โอ้ลมแห้งหน่อยจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาค่ำแล้ว ไฟก็บ่ได้เอามามื้อนี้
รถเด้
เอามาอยู่บ่ โอ้
นิดหน่อย
นิดหน่อย หัวสุบดัง ค่ำแล้วค่ำแล้ว <coughs> น้ำแห้งลงเรื่อยพี่น้องจักหน่อยหนาวมากก็หากินบ่ได้ หนาวมาลงน้ำก็บ่ได้ ทั้งฝนทั้งหนาวช่วงนี้หากินได้ ก็สิอีกบ่จักอาทิตย์ก็สิหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกเลย ปลานิลปลานิล
ปลานิ่นบ่ ตัวนี้ปลาขาว
ขาว
ขาว ปลาขาวน้อย
เขาปิ่นม่วงทีเดียว
พี่ขึ้นมามาหันออกมาทั้งพี่ไอ้นั่นแหละ อ้าวบ่ได้พบ บ่ได้กินกับตำบักหุ่งพอทอดอยู่ โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
โมงแล้ว
5 โมงกว่านี่ล่ะ ทำแล้วค่ายากพี่น้องเอ้ย ธรรมดาคนอีสาน ไปไสก็หากิน คันว่าหากินนี่ มันคักมันแน่ อยากมาแต่เช้าหันหาฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกตั้งแต่เช้า โอ้มันมีแผลสามเลยหมอนี่ มาแล้วฝนปรอยๆ มันอยู่ใกล้ทะเลแน่ลมแฮงแน่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ค่ำแล้ว ปลานิลบ่ครับปลาขาว เอามาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆ ก็ได้อยากได้กิน ค่ำมาก็หนาวแล้วทั้งฝนตกเปียกไปแล้ว เอ้ยหนัก ตัวอ้วนบ่ แจ๋ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอ้น้ำเพียงเอวพุ้นตัวหม้องนี้ บ่ได้ใส่เลาะฟังอันนั้นน้ำมันพัดน้ำลงมา น้ำเพียงเอวมันก็บ่ถืกแล้ว โอ้เหลือสามได้หม้องนี้
3 บาท 3
บาทสามบาทสาม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆใกล้สิสุดแล้ว ตรงนี้น้ำพัดใส่หลาย นี่ แจ๋วแจ๋ว ไปซ้ำโอ้ยใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องแบตก็ใกล้สิเบิด <laughs> ตัวสุดท้าย
แล้ว เปิดสุดมอง จำนี่แหละพี่น้อง
จบข่าวพี่น้อง ผลประกอบการพอได้พี่น้องพอได้ทอดได้กิน กับทีมงานคือเก่า อันนี้ขออนุญาตกู้แล้วบัดนี้พี่น้องกู้กลับบ้านค่ำแล้ว ฝนตก พายุเข้าพี่น้อง เอาก็สิไว้ฝากไว้สรุปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคันมักคันชอบจังไดกะ ฝากติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่สำหรับทีมงานก็แล้วแต่ลูกอีสานไกลบ้านพี่น้อง ไว้เจอกัน คลิปหน้าพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่บ่เจ็บบ่ไข้ บ่จนร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนพี่น้อง